สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้อยู่กับรูปหล่อโบราณรุ่นแรก ของหลวงปู่เป็น วัดเจริญนิมิตยายคำนะครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ รูปหล่อรุ่นนี้สร้างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับจำนวนการสร้าง หนึ่งร้อยหกสิบหก องค์นะครับเป็นเนื้อสำริดนะครับ เป็นเนื้อสำริดโลหะผสมนะฮะ นี่นะครับเป็นรูปหล่อ คอเอียงนะครับ นะ เหมือนกับรูปหลวงปู่เป็นนะครับที่ท่านนั่งคอเอียงนะครับและด้านล่างฐานนะครับจะเขียนว่านี่ไหมตรงนี้นะครับ หลวงปู่เป็นนะครับหลวงปู่เป็นนี่ครับ องค์นี้นะครับผิวเขาเนี่ยเนี่ยอันนี้อันนี้ที่จริงแล้วผิวเขาออกส้มนะครับแต่พอมาโดนแสงไฟปั๊บ สีก็จะนั่นลงนะเนี่ยครับ และเป็นผิวออกพรายๆนะครับบริเวณตรงหน้าอกเนี่ย ส่องไปจะเป็นเหมือนพายทองเลยนะ นี่ครับมาดูความงามมาดูของแท้นะฮะ แบบนี้นะครับแท้สากลเลยนะฮะ นี่ครับ แบบนี้แท้สากลเลยนะครับ นะด้านหลังก็จะมีแค่ยันนะครับอยู่เป็นด้านหลังของท่าน นะด้านหน้าจะเป็นตัวหนังสือเขียนคำว่าหลวงปู่เป็น นะครับ นะแล้วก็มีรอยตะไบข้างนะครับ แบบนี้แท้สากลนะฮะ นี่ครับมาดูตะไบที่ก้นครับตะไบที่ก้นเป็น ตะไบแบบเขาเรียกว่าอ่า ตะไบ เฉียงนะครับตะไบเฉียง นี่ครับตะไบเฉียง เห็นไหมครับรอยตะไบเฉียงเป็นตะไบละเอียดนะครับ นี่ นะ เสน่ห์ของพระหล่อโบราณครับนี่แหละครับสายเหนียวแห่งแดนอีสานใต้อีกหนึ่ง รูปนะครับหลวงปู่เป็นนะครับสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเป็น ไปไหนก็จะเป็นปลุกเสกนะครับปลุกเสกร่วมกับหลวงปู่สุขนะครับ นะหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ไทรทองเรานี่แหละครับนะเวลาไปปลุกเสกพระนะครับ มันจะมีวิธีหนึ่งนะครับที่แบบอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ นะเขาก็นิมนต์ท่านไป ไปร่วมปลุกเสกพระชุดของหลวงปู่สุขด้วยนะครับแต่องค์นี้นะครับ เป็นของท่านนะครับเป็นรูปหล่อรุ่นแรก นะพบเจอไม่ได้บ่อยนะครับพบเจอไม่ได้บ่อย สายเหนียวนะสมัยยุคปราบคอมมิวนิสต์นะครับคกคนะครับ นะแถวพนมรุ้งเนี่ยครับ เป็นที่เขาเรียกว่ารู้ของคนในพื้นที่นะว่าสมัยก่อนเป็นฐานของ คอมมิวนิสต์เก่านะครับ ตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็น รบกับคอมมิวนิสต์หรือรบกับเขมรนะครับช่วงเขมร อพยพมานะพวกเขมรแดงพวกอะไรในยุคนั้นนะก็ ท่านก็อยู่เขาเรียกว่าอยู่ในแนวเขต เขตเขาเรียกว่าพื้นที่สีแดงนะครับวัดท่านนะ อยู่ในเขตพื้นที่สีแดงนะครับก็ แต่ก่อนคนสมัยก่อนเขาก็นี่แหละครับใช้วัดเป็นที่ ยึดเหนี่ยวหรือที่หลบพักพิงนะครับเวลายามทุกข์ยามยากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ส่องโลหะเนื้อจะเป็นยังไง นี่ครับ จะลงกล้องให้ดู เนื้อนี่เก่าจัดมากเลยนะฮะ เนื้อนี่เก่าจัดมากเลย นี่ครับ ดูใบหน้าเนี่ย รอยโลหะเดือด นะครับนี่ครับเห็นไหมครับตรงท้องเขาเนี่ยจะ ผิวก็จะ เขาเรียกว่า พายนะครับผิวพลายทองนะฮะ บางท่านก็คาดว่าบางท่านก็บอกว่ามีเนื้อโลหะทองผสมด้วยนะฮะ ตอนที่เขา เทหล่อหลอมนะครับเขา ได้ใส่ทองคำลงไปด้วยนะครับเนี่ย โมเรียนตรงหน้าอกเนี่ยจะเป็นผิวพลายทองเลยนะครับ นี่นะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเขียนว่า หลวงปู่เป็นนะฮะ องค์ไหนสวยๆเนี่ยหนังสือจะติดเป็นคำเลยนะครับ เนี่ยวิธีการดูแบบสวยแบบสวยจัดๆนะสวยแบบระดับเทพๆเนี่ย หนังสือจะติดเป็นเป็นคำเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์เดิมเกณฑ์สวยนะครับ องค์เนี้ย เนี่ยรอยตะไบตะไบเฉียงเนี่ยครับ แบบนี้แท้เลยนะฮะ เวลาไปเขี่ยกองไปเจออะไรนึกหลวงพ่อไม่ออกนะครับ ถ้าเจอหน้าตาคอเอียงแบบนี้นะครับให้นึกถึงหลวงปู่เป็นเลยนะฮะ ด้านข้างมีรอยตะไบเก็บนิดหน่อยนะครับ เนี่ยครับ ใครดูหล่อโบราณเก่งๆเนี่ยก็จะมองออกเลยนะครับว่า แบบนี้แท้ดูง่ายนะฮะ ใช้เป็นทักษะเบสิกพื้นฐานนะครับ ในการดูของหลวงปู่สุขก็ได้นะครับ นะจำพิมพ์จำ ลักษณะให้ได้ให้ได้นะฮะ พยายามจำภาพของแท้ไว้ให้มันได้มากที่สุดนะครับ อย่าไปมองอย่าไปจำภาพของเก๊นะครับ จำภาพของเก๊ก็จะ เราจะสับสนนะครับ ท่านใดที่เคยลงรูปภาพของแท้ไว้นะครับ เก็บไว้ใน memory เลยนะครับว่าแบบนี้แหละแท้นะครับจำ จำแต่ภาพพระแท้นะครับจะได้เข้าใจง่าย นี่แหละครับนี่คือรูปหล่อหายากนะครับ ของหลวงปู่เป็นนะครับเป็นรูปหล่อโบราณรุ่นแรกนะครับ ท่านใดมีแบบนี้ก็ยินดีรับเช่านะฮะ ส่งมาได้เลยนะครับไม่ว่าจะติดต่อมา ในเบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หก เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง หก หรือ ไอ ดี ไลน์ ยี่สิบเก้า สองห้าสามหนึ่ง แล้วตัว เอ็ม ใหญ่นะครับ ติดต่อมาได้นะครับยินดีรับเช่าและให้เช่านะครับ พระเครื่องสายอีสานยอดนิยม ของจังหวัดบุรีรัมย์และของอีสานนะครับหรือ เหมาพระบ้าน ไม่ว่าจะเป็น เศษโลหะก็รับซื้อนะครับโลหะเงินโลหะทอง นี่ครับนะ ท่านใดชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมมิ้นหนองมนคนนางรองหรือมิ้นนางรองนะครับชื่อฉายาพระเครื่องนะครับ นี่ ชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ